รางวัลชนะเลิศการประกวดก๋วยเตี๋ยวอร่อยเมืองปทุมธานี
ได้ โอเค
ชัดมาก
ธรรมดาคือแบบ กล้วยมันธรรมดาแล้ว ดีครับ
5 4 3 2
สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะเส้นรังสิตนะฮะวันนี้ก็พามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้อรังสิตมีหลายเจ้า แต่ร้านที่เราจะพาไปนั่นก็คือร้านน้อง
เบียร์
ร้านน้อง
เบียร์
ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้องไปร้านน้อง
เบียร์
นี่คือร้านน้อง
เบียร์
อร่อยยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
ก่อนที่จะไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ถูกต้องกดกระดิ่งติดตามด้วยนะกระดิ่งติดตามเนี่ยร้าน
สิ่งที่ต้องทำจ้ะ ถูกคุณต้องกดนะคะกดที่เพื่อนกดเลยกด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  มาแล้ว ร้านน้องเบียร์นะฮะ ชัดเจนเลยนะครับรางวัลชนะเลิศการประกวดก๋วยเตี๋ยวอร่อยเมืองปทุมธานี และนี่คือน้อง
เบียร์
ดังๆครับพอวันนี้นี่คือน้อง
เบียร์
นี่คือน้อง
เบียร์
เพราะเราอยู่ร้านน้อง
เบียร์
เรามากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือแสนอร่อยนะฮะ
ครับผม
ข้างในใช่ไหมคุณแม่น้องเบียร์อยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับท่านผู้ชมเชิญครับ
นะฮะตามสบายคิดว่าเป็นร้านพี่กันแล้วกัน
ร้านเขาเองมาเถอะเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
รายการเราใหญ่โตมากฮะเราจะต้องช่วยกันทำอย่างนี้แหละครับท็อปถือดีๆเดี๋ยวของเขาหล่นลุกไม่มีคนอื่นแน่นอนนี่คือคุณแม่น้อง
เบียร์
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณแม่ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
ับนะฮะสวัสดีครับ นะฮะ
ครับผม
โอ้โหอยู่คุณแม่นะครับ
จ้า
ได้แต่ผ่านไปผ่านมาบ้านผมอยู่ตรงนี้
ฝั่งตรงข้ามฮะ
ฝั่งตรงข้ามนี่เอง
ครับผม
เปิดมากี่ปีนะแม่ที่นี่ น้องเบียร์อยู่ใกล้ๆได้ 24 ปี
อ๋อ
ตามอายุน้องเลยก็คือร้านนี้ก็คือเป็นของน้องอยู่แล้ว
อืม ใช่ชื่อน้องเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยครับคุณแม่
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะสูตรดั้งเดิมของรังสิตเลย
ว้าว
อ๋อ ครับผมนี
นี่เห็นไหมเห็น่ไหมนี่
โอ้โห
หอม
หอมฉุยเลยนะฮะเป็นสูตรเราเองหรือเปล่าแม่
แน่นอน
ของเราเองเลยใช่ไหมฮะมีทั้งหมูและเนื้อนะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวผมจะไปชิมสูตรของแม่กันแล้วกัน
ครับ ใช่เลยต้องชิมหน่อย
เอาสูตรของเด็ดๆของแม่เลยนะก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะกันเลยครับ
ต้องชิมเลย ครับผม ไป บุกเข้ามาถึงในครัวครับ ตรงที่ลวกก๋วยเตี๋ยวตรงนี้กันเลยครับ คุณแม่ครับ เห็นบอกว่ามีรางวัลการันตีอะไรยังไงครับคุณแม่ อธิบายให้เราฟัง
ฮือฮา
แน่นอน
ฮือฮา
มีรางวัลการันตีอะไรบ้างยังไงครับคุณแม่
ฮือฮา
ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของการประกวดก๋วยเตี๋ยวระดับจังหวัดปทุมธานีจ้ะ
เป็นยังไงล่ะ
ตบมือสิครับรออะไร
อันดับหนึ่งของการประกวดการทำก๋วยเตี๋ยว
ฮือฮา
ของปทุมธาน
ฮือฮา
ี
ฮือฮา
โอ้โห ไม่งั้นคนไม่เยอะขนาดนี้หรอกพี่เจี๊ยบ
โอ้โห ถึงก็ต้องฮือฮากันเลยละฮะ
ก็ใช่อะสิเบอร์หนึ่งของปทุมนะเนี่ย
อันนี้มีการประกวดก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆในรังสิตใช่ไหมครับ
ใช่
เอามาประกวดกันเราได้อันดับที่
หนึ่ง
นี่คือร้านน้อง
เบียร์
โอ้โห
สุดยอดเลย
ฮือฮา
เบอร์หนึ่งเนี่ยเขามีการตัดสินยังไงบ้างแม่ครับ
เกณฑ์การตัดสินยังไงแม่
เกณฑ์การตัดสินก็คือเกี่ยวกับความสะอาด
สะอาด
แล้วก็ของใช้รสชาติ
รสชาติ
แล้วก็ของที่มีคุณภาพ
อ๋อวัตถุดิบอะไรแบบนี้เนาะ
วัตถุดิบใช่ค่ะ
ก็ดูสิพี่เจี๊ยบแต่ละหม้อสะอาดสะอ้านดูน่ากินขนาดนี้
ลวกน้ำร้อนหมดเลยนะฮะ
มันต้องลวกสิปะโถ
แก้วนี้ขนาดจะเอามาเสิร์ฟเรานี่ต้องลวกน้ำร้อนก่อน
น้ำแข็งล่ะ
น้ำแข็งนี่ก็ต้องลวกน้ำร้อนก่อน
ไม่ได้สิลวกน้ำร้อน
ได้ครับเขาเราสะอาดฮะ
ก็ถูกต้องเลยนะครับผม
ฮือฮา
โอ้เบอร์หนึ่งแบบนี้เพราะนั้นแล้วรสชาติจะขนาดไหนไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวไปชิมกัน
นี่ฮะ
เนี่ยสะกิดผมบ่อยเลยพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องการไปกินร้าน
วุ้นเส้นหมูมาแล้วฮะ สำหรับคนรักสุขภาพ
ไม่รักหรอก
อย่างคุณท็อปก็จะกินพวกวุ้นเส้นดูแลตัวเองรูปร่างเขาถึงเพรียวลมขนาดนี้
อ๋อบ้าเนี่ยนะคะน้าปนผักบุ้ง
ทำไมต้องเป็นคะน้าผักบุ้งอ่ะ
ผม นั่นแหละสิพี่ต้องรีบมาถามละ อืม
โอ้โหน้ำโคตรข้นเลย
ใช่
พี่อ้วนว่าไง
ว่าไงคือ
อร่อยไหม
รสชาติ
ธรรมดาคือเนี่ย กล้วยมันธรรมดานะแต่เราหารเราหาเซเลย
เราไม่หั่นด้วยนะชอบนะ
รสชาติดีครับเอาตรงเลยนะ ผมกินหมูเนี่ยแต่ผมว่าน้ำมันเข้มข้นเลยเมื่อกี้ไม่ปรุงก็ได้นะแต่ว่า อยากลองดู สรุปแล้ว3 ดาวเอาไปเลยครับ
มันจะไม่เข้มข้นได้ไงเขาเอาน้ำเนื้อใส่
ใช่ นี่
อุ๊ยอันนี้น่ากินอ่ะ
ผมมาเวลาดีแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
แต่ซีอิ๊วดำด้วยนะ
ก๋วยเตี๋ยว
ใกล้ๆ
โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้อิ่มหนำสำราญครับคุณเบียร์แล้วคุณแม่นะครับผมเห็นว่าโอ้โหตอนนี้คนเยอะด้วยแล้วก็เอาถามจริงๆช่วงนี้โควิดมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคุณพี่ครับ
เสียง
ก็มี
มีเนาะลูกค้าจากปริมาณที่ตอนแรกก็เยอะเต็มร้านก็อาจจะมีลดลงเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมมีกำลังใจหรือว่ามีอะไร
ใช่
อยากจะบอกกับคนที่เป็นแม่ค้าขายของเปิดร้านแบบนี้บ้างไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เฉลิมครับ สัมภาษณ์อยู่ครับมาดูอะไรเนี่ย
ดูละคร
รู้แล้วแต่ว่าค่อยดูหลังนี้ก่อน
อิ่มแล้วอิ่มแล้วติดละคร
ช่วยกันดำเนินรายการก่อน
ต้องดู เช็คละครตัวเองอยู่
ดูละครมาโถเอ้ย
รักนะขอรับ
อ๋อน่าดู
ปิดก่อนครับคุณแม่เป็นโควิดมานานหรือยังฮะ
นั้นไหนพี่เจี๊ยบครับ วายยังไม่เป็น
เหรอไม่ได้เป็นนะแม่นะ
ป้องกันอยู
ป้องกันอยู่จริงๆแล้วมีการจัดการยังไงบ้างแม่นี่คุณ
่ ใช่เป็นยังไงบ้าง
มีการจัดการโควิดยังไงบ้างฮะน้องด้วยก็ได้
ก็คือป้องกันก็คือหนึ่งพนักงานต้องมีใส่แมสแล้วเราก็ตรวจวัดอุณหภูมิกันทุกวัน
ครับ
อ๋อ
สำคัญเลยนะเพราะเราเป็นจุดศูนย์กลางเนาะ
ใช
คนใช้บริ่การก็ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ก็คือหนึ่งนะฮะหนึ่งในปทุมธานี
เบอร์หนึ่งปทุมใช่ให้
นะฮะ
คุณแม่แล้วก็น้องเบียร์เชิญชวนคนที่ดูรายการเส้นรังสิตของเรามาหน่อยว่าร้านของเราอยู่ตรงไหนของเส้นรังสิตครับคุณแม่
ส่วนคนที่ผ่านไปผ่านมาละแวกเส้นรังสิตนครนายกนะครับร้าน
จ้ะ
อ่าฮะ
อยู่คลองสี่ธัญบุรีครับ ถ้ามาจากทางนครนายก
อืม ครับ
เลยทางด่วนมอเตอร์เวย์มาร้านแรกเลยครับ
เนาะ
ร้านแรก
แต่ถ้ามาจากทางฟิวเจอร์เลยมาร์เก็ตวิลเลจห้างใหม่ตรงนี้มา
ครับ
เลยมาเรื่อยๆเลยสะพานลอยหนึ่งมากลับรถปุ๊บก็จะเห็นร้านเลยครับ
ครับ เรียบร้อยเวลาเปิดปิดถามหน่อยครับผมเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ครับนะฮะ
7:30ถึง 5 โมงเย็นค่ะ
7 โมงก็ อ
7:30นี่ทันกินได้เลยเหรอ
๋อ
ตี
นักเรียนออกมาได้กินได้แล้วใช่ไหม
ใช
งั้นฝาก่ด้วยนะครับนี่คือเส้นรังสิตนะครับของอร่อยอร่อยในย่านรังสิตนะฮะขอให้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นเส้นอะไรก็ได้นะครับอีกหนึ่งร้านที่อยากจะฝากฝังนะครับนั่นก็คือร้านน้องเบียร์นะครับ
ครับ ครับผม จ้ะ ต้องครับผม
ส่วนใครชอบนะฮะอยากจะติดตามพวกเราก็กด
กด subscribe
กด
กดไลค์
กด
กดแชร์
กด
กระดิ่ง
กด
กดคอมเมนต์
ติดตาม
กด
กดพอแล้วแหละ
กดทุกอย่างที่มีปุ่มให้กดติดตามเรา
เท่านี้
นะฮะ
แล้วก็ฝากเส้นรังสิตด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องเบียร์แล้วคุณแม่มากๆคร
ครับ ขอบคุณครั
บั
บลาไปก่อน
ไปกันดีกว่าพี่เจี๊ยบ
นะฮะเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ
แน่นอนสวัสดีครับไปแล้วจ้ะ ขอบคุณครับ